ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีโอกาสน้อมธรรมชาติ ของชีวิตโลกยุคใหม่ เราทั้งหลาย ก็สามารถรับทราบข่าวสาร กันอย่างว่องไว แล้วก็สามารถที่เราจะน้อมพิจารณาสิ่งที่เป็นข่าวสารต่างๆด้วยเหตุด้วยผลด้วยการมีสติระลึกระมัดระวัง การใช้ชีวิตนะของพวกเรากัน อย่างไรก็ตามโลกสังคมยุคใหม่ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับเทคโนโลยี ในการสั่งสมทำให้จิตใจนั้น สอดคล้อง กันเป็นหมู่ใหญ่ ในเรื่องการเบียดเบียนกันการต้องการที่จะเป็นผู้ชนะ การที่ขาดศีลธรรมอันดี ก็ทำให้ได้เห็น คุณและโทษ และก็เป็นภัย การใช้ชีวิตประจำวันกัน เท่าที่เรา เรียนรู้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันกาล ในอดีตนั้นมนุษย์เราสังคมชาว พุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย ก็จะมีการระลึกละอายต่อบาป มีการละอายต่อบาปทำให้ ระมัดระวังการที่คิดการที่พูดการที่จะกระทำทางกาย แต่เนื่องจากยุคใหม่นะเด็กๆเกิดมา จากครรภ์คุณแม่ไม่นานก็สามารถได้ยินสัมผัสจากเทคโนโลยี สื่อสาร จนเกิด เขาเรียกซึมซับตั้งแต่เยาว์วัยสิ่งที่ ศีลธรรมนั้นไม่ได้น้อมนำเข้าไปใส่ให้เกิดความสนใจ ของเยาวชนทำให้มุ่งมั่นไปในเส้นทางในกระแสโลกเป็นส่วนใหญ่ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ถ้าหากว่า ทรัพยากรหรือมนุษย์เรา ขาดศีลธรรม ขาดการอ่อนน้อม ขาดความกตัญญูรู้คุณต่างๆ ทำให้เรามีความรู้สึกเสียดาย ที่เราเป็นชาวพุทธบริษัทสี่ แต่เราไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องสัจธรรมของชีวิต ในความเป็นจริงกัน ถ้าเราใช้ชีวิตน้อมถึงยุคเก่า น้อมยุคใหม่ เราจะเห็นการใช้ชีวิต หนีไม่ได้หนีไปจากใช้ปัจจัยสี่ ที่เป็นเรื่อง จำเป็นและก็สำคัญ แต่เราไปน้อมสิ่งที่เป็นปัจจัยเกินความเป็นจริงกัน ก็ทำให้ขาดความระมัดระวัง มุ่งหน้าไปสู่การแข่งขัน การที่ต้องพูด จาในเรื่อง การแข่งขันนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าเรา ขยันหมั่นเพียร แต่ความขยันหมั่นเพียรนั้นเป็นหน้าที่อันดี แต่ความที่ เรา มุ่งหน้าไปสู่การ พัฒนาวัตถุปัจจัยภายนอก จนไม่ได้น้อม สิ่งที่เราขยันหมั่นเพียรนั้น มีระเบียบวินัยหรือไม่ หรือมีสิ่งที่เราตักเตือนตัวเราว่าชีวิต นั้นนะย่อมเป็นทุกข์ ชีวิตเป็นทุกข์ ก็สิ่งที่เรา ต้องมอบหมายจะต้องปลูกฝังตัวตน ของเรา แต่สิ่งที่เรา จะปล่อยปละละเลยก็เป็นเรื่องตัวตนของเรากัน สิ่งที่เราจะต้องระลึกระมัดระวังยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นก็ต้องระวังภัย ของตัวเราเอง เราจะต้อง มุ่งหน้าสู่การสร้างความเพียร เพื่อจะป้องกันภัยอันตรายเพื่อจะไม่ให้เข้ามาเบียดเบียนตน จากสิ่งที่เป็นความคิดของเราก็ดีสิ่งที่เป็นคำพูดเราก็ดี หรือจะเป็นการกระทำของเราก็ดี ถ้าหากว่าเรามีการยับยั้ง ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำนั้น แสดงว่าเรา มีเครื่องป้องกันเอาไว้ส่วนหนึ่งอย่างน้อยๆก็ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคิดถึงเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้ชีวิตในกระแสโลก แต่ก็ไม่ได้หมายถึงเราจะไม่ได้ขยันหมั่นเพียร แต่สิ่งที่เรายึดหลัก แนวทางของการระลึกระมัดระวัง ทางกายทางวาจาหรือทางใจของเรา แต่ความนึกคิดของเรานั้น เพื่อจะให้เรานั้นมีโอกาสได้สั่งสมคุณงามความดี แล้วก็ทำให้เราได้สร้างบุญสร้างกุศลไปอีกด้วย มนุษย์เรา ถ้าหากว่าเราเรียนรู้เรื่องความขาดแคลน แล้วก็เข้าถึงความขาดแคลนของชีวิต สามารถเรียนรู้เรื่องการดำเนินหน้าที่ด้วยความสุจริตกตัญญูมีศีลธรรมแล้ว ชีวิตผู้ที่มีความมุ่งมั่นด้านนี้ ก็จะมีความเจริญ ไม่มากก็น้อย และสามารถเข้าใจสัจธรรมของชีวิต ในเรื่องการเลี้ยงชีพ นะด้วยความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร มีสังคมจะทำให้เรานั้น สามารถเข้าถึงกระแสแห่งการใช้ชีวิต นะได้อย่างคล่องตัว นะตั้งแต่ ธรรมดาในหมู่บ้าน สู่ท่ามกลาง ก็ไปสู่ ประเทศ ก็ไปสู่การทำการค้าทำกิจกรรมทั่วโลก นั่นหมายถึงสามารถที่จะน้อมสัจธรรมธรรมชาติของชีวิตได้ แต่เนื่องจากเราไม่ค่อยได้ยินได้เห็นกันมากนักในเรื่องความมุ่งมั่น ทางกายวาจาใจ ว่าทำแล้วพูดแล้วคิดแล้วจะกระทำให้เกิดผลสำเร็จ จะน้อยมากมีแต่เพียงได้ยินแค่คำพูด แต่ด้านการกระทำไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไรเท่าที่ มีการน้อมนะพิจารณา ก็ทำให้เกิดความรู้สึก จะพูดจากับเรื่องภัย ใกล้ตัวเราที่สุดนั้น ก็จะต้องระมัดระวังสิ่งที่เป็นอกุศล ทำร้ายตนเอง ทำร้ายสิ่งที่เป็น หมู่คณะกัน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ถ้ามีผู้ประสงค์ ไม่ได้เป็นกุศลจิตไม่ได้เป็นกุศลทางคำความคิดคำพูดและการกระทำแล้ว ก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องถูกจัดสรรไปตามเหตุ ของกลุ่มของหมู่คณะนั้น แต่พวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทสี่ก็จะสามารถใช้ชีวิต ควบคู่กันไป โดยที่เรารู้จักรู้เขารู้เรารู้การใช้ชีวิตด้วยความพอดี มีเมตตาอันควร มีการให้อภัย กันด้วย สิ่งที่เป็นหน้าที่สิ่งที่เป็นการกระทำ สิ่งเหล่านี้ต้องแยกแยะเหมือนกันถ้าเราจะต้องใช้ชีวิตการเป็นผู้นำครอบครัว ก็จะต้องพิจารณาเรื่องชีวิตที่ปลอดภัย ชีวิตที่มีคุณประโยชน์ ชีวิตที่จะสามารถสืบทอด สืบทอดลูกหลานให้เป็นคนดีมีศีลธรรมได้ ก็จะทำให้ภัยต่างๆที่ใกล้ตัว ของลูกหลานนั้น นะก็จะไม่ เข้าถึงได้ เพราะเกาะสำคัญหรือเกาะป้องกันภัยนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องสร้างขึ้น จากสิ่งที่เป็นความจริงและก็ความดี แล้วก็จะต้องรู้เขารู้เรา นะการประนีประนอมก็อยู่ในกรอบของศีลธรรมและกฎหมาย ในหน้าที่ต่างๆนั้นมีความสำคัญเหมือนกันทุกๆหน้าที่ แต่หน้าที่นั้นต้องแยกแยะถ้าหากว่าเราอยู่ในการปกครอง ผู้อื่นเป็นผู้นำผู้อื่นนั้น ก็จะต้องแยกแยะสิ่งที่เรา ป้องกันภัยภายใน ก็ต้องมีขอบเขต ของการกระทำตามหน้าที่ เราจึงเห็น นะได้ยินข่าวกัน มากมายในอดีตและปัจจุบัน บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ให้อภัย แต่ด้วยผิดหลักต่อศีลธรรมและกฎหมาย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องลงโทษ นั่นหมายถึงหน้าที่ที่ต้องแยกแยะทั้งทั้งทั้งที่ มีความเมตตาอยู่ก็ตาม ภัยต่างๆนั้นจะต้องน้อมเสมอว่าถ้าหากว่าเราจะไม่ให้เกิดขึ้น จากเราเราก็ต้องระมัดระวังระลึกความคิดคำพูดการกระทำของเรา ไปเบียดเบียนตนและคนอื่นหรือไม่ ถ้าหากว่าเราคิดพูดกระทำแล้ว นำไปสู่การเบียดเบียนตนและคนอื่น ทำให้ เกิดความผิดพลาดเกิดความ ร่วมมือตามกิจกรรมที่ ผิดถูกเราก็ไม่ทราบ จึงต้องมีการระลึกยับยั้งมีการใช้เหตุใช้ผล รอการเวลา แต่สิ่งเหล่านี้เราก็ได้เห็นมากมายนะเท่าที่มีชีวิต ถึงสูงวัยในปัจจุบันกาลอย่างนี้ ก็ทำให้เราตักเตือนตัวเรานะซึ่งมีประสบการณ์ในชีวิตมา ว่าชีวิตทั้งหลายนั้นถ้าหากว่าเราสามารถมีสติควบคุม คำการคิดการพูดการกระทำของเรา และก็นำไปสู่ความพอดีและไม่ประมาทชีวิตนั้น เท่าที่สังเกตก็จะเห็นความ ก้าวหน้าความเจริญทั้งกายวาจาใจไปด้วย สิ่งนี้เป็นเสน่ห์เป็นสิ่งที่เกิดความมั่นคงของชีวิต ด้วยเหตุของการที่เรายึดหลักพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง ก็คือเรื่องบาปบุญคุณโทษ ความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ นั่นหมายถึงเรา ยึดมั่นถือมั่นในสัจจะในความเป็นจริงของชีวิตกัน เพราะฉะนั้นเราจะถามแล้วก็ตอบได้ในตัวเองก็คือภัยใกล้ตัวที่สุดนั้น ก็คือตัวเราเองด้วย และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราใกล้ชิดด้วย เพราะฉะนั้นต้องมีการระลึกระวังรู้เขารู้เรา แต่หากว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาด ก็ต้องมีการเอ่ยปากนะ แสดงโทษแสดงคุณแสดงสิ่งที่ผิดพลาดต่อกัน ก็ทำให้ถ่ายถอน <coughs> กันไปได้ด้วย เราเคยได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านให้น้อมระลึกนะอย่างพระคุณเจ้าก็ให้ปลงอาบัติก็คือแสดงบาปบุญคุณโทษผิดพลาด อย่างฆราวาสก็ให้ขอขมาลาโทษกันเปล่งวาจาออกไป ต่อผู้หลักผู้ใหญ่แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้น เพื่อจะให้การถ่ายถอนการประประพฤติปฏิบัติตน เพื่อจะอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในสังคมอยู่ในครอบครัวให้มีความสุขร่วมกัน เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้อง มอบหมายลูกหลานของเราเพื่อจะให้ ระลึกระมัดระวังกันตั้งแต่เยาว์วัย ถ้าหากมีโอกาสจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องน้อมนำพาลูกหลานของเราไปรับ สิ่งที่ดีที่งาม จากพระคุณเจ้าจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะเป็นตัวแทนของพวกเรานั้นก็เป็นสมมุติสงฆ์ นะแล้วก็เป็น แม่ชีต่างๆภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาก็คือปู่ย่าตายายที่มีความรู้ความเข้าใจ ก็ถ่ายเรียกเรียบเรียงระดับของความที่ ศึกษาพัฒนาสั่งสมกัน สิ่งสำคัญในหน้าที่ต่างๆก็ประกอบไปด้วยก็ต้องระลึกระมัดระวังเหมือนกัน เพราะนั้นพวกเรา ที่มีโอกาส ที่ได้มีโอกาสฝึกอบรมตนเองเพื่อจะให้ นะป้องกันภัยหรือภัยที่เกิดจากตนนั้น จะได้เบาบางหรือน้อยลงหรือหมดไป ถ้าเราพลาดเนี่ยผิดพลาด ถ้าเราก็ยังเผลอตัวผิดพลาดอยู่เรื่อยๆ ก็ทำให้เรา เสียโอกาสอันดี ที่จะมีการสั่งสมบุญ สั่งสมบารมี การที่เราจะต้องสั่งสมบุญและบารมีนั้น เป็นการระลึก ในคุณของพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์ของเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้น เชื่อมั่นเหลือเกินว่าใจของท่านจิตใจท่านปรารถนาจะให้ท่านทั้งหลายลูกหลานมีความสุขมีความปลอดภัย และสามารถใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท นั่นหมายถึงวิถีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราจึงจะต้องมีการสร้างจิตสำนึกในเรื่องความกตัญญู ในเรื่องมีระเบียบวินัย รู้จักการไต่ตองทบทวน วิถีชีวิตของมนุษย์เราจะต้องมีเสบียง เสบียงนั้นหมายถึงจะต้องสั่งสมไปด้วยบุญ สั่งสมไปด้วย บารมี จะต้องประกอบไปด้วย ทำอย่างไรจะให้เกิดบุญจากความเมตตาก็คือการสละทาน การรักษาศีลนั้นก็เป็นเรื่องการระลึกระมัดระวัง จะไม่เบียดเบียนตน และคนอื่นในศีลห้า เป็นการใช้ชีวิตครองเรือน ในอุบาสกอุบาสิกากัน แต่ที่ผู้ที่เป็นภิกษุภิกษุณีนั้นก็จะต้องทำหน้าที่ ศึกษา พระธรรมคำสอน จากภาควิชาการและก็ไปสู่การปฏิบัติการ และก็ไปสู่การมอบหมายบอกกล่าวอุบาสกอุบาสิกา ให้มีความรู้ความเข้าใจถึงคุณและโทษ ในการใช้ในการประพฤติปฏิบัติตน ประโยชน์ต่างๆจะเกิดขึ้นกับกลุ่มกับคณะในสังคมนั้น ด้วยความมีเมตตาต่อกัน เท่าที่มีประสบการณ์ชีวิตด้วยกาลด้วยเวลา นะเราจะเคยได้ยินเหมือนกัน เพราะคำว่าใช้ชีวิตถ้าไม่ใช่เส้นทางเดียวกัน ก็จะต้องมีหนทาง จำแนกแยกกันไป ด้วยเหตุ การเข้าใจการเข้าถึงไม่เหมือนกัน จึงไม่สามารถที่จะใช้ความนึกคิดนะมีการพิจารณาได้ แต่ก็เราสามารถเรียนรู้เรื่องสัจธรรม หนทางแห่งพระธรรมคำสอนก็จะทำให้เราแตกฉานเรื่องธรรมชาติชีวิต การเกิดแก่เจ็บตายนั้นหมายถึงสัจธรรม หมายถึงวัฏฏะสงสาร แต่การที่เราจะพ้นจะหนีออกจากวัฏสงสาร ก็ต้องมีการฝึกระลึกระมัดระวังกายวาจาใจ ซึ่งเป็นภัยทำให้เกิดเขาเรียกจองกรรมจองเวรกัน นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องมีความเพียร เพื่อจะฝึกฝนอบรมตนไม่ให้มีโทษมีภัย โดยการฝึกรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนากัน เพราะฉะนั้นพวกเรา ที่มีโอกาส ฝึกฝนอบรมตัวเราเองนั้น จะต้องยึดหลักยึดพื้นฐานของชีวิต ไม่ให้ ตัวเราไปเกี่ยวข้องและทำร้ายตนเอง หรือไป หมกมุ่นกับสิ่งที่หลงไปในกระแสโลก ก็ทำให้เกิดความอยากมีอยากเป็นอยากได้ นะอยากได้ครอบครอง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อุบายให้เรานั้นหลงไปในกระแสโลก หลงตัวหลงตนนะ เหตุจากเราหลงตัวหลงตนก็ทำให้เรานั้นจมไม่ลงได้ นะชีวิตมนุษย์เราในสมัยอดีต เราจะใช้ชีวิตกันด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกันทั้ง กายวาจาใจ แต่ในยุคสมัยใหม่ เขาจะใช้ความคุ้นเคยกันด้วยปัจจัยภายนอก ก็ทำให้เราเหินห่างนะศีลธรรม อันดี และก็ทำให้หน้าที่นั้นบกพร่องกันไปได้ เพราะฉะนั้นภัยต่างๆนั้น สำคัญที่ตัวเรามีสติระลึกระมัดระวัง นะจากสิ่งที่เราต้องคิดต้องพูดต้องกระทำหรือไม่ หรือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั้น เราอย่าเพิ่งตัดสินใจ ว่าผิดถูกหรือชอบดี อะไรก็ตามต้องมาน้อมเรื่อง ดูกาลเวลานะถ้าหากว่าเห็นว่าสมควรที่จะต้อง พิจารณาก็ต้องว่าไปตามกฎตามเกณฑ์ เท่านั้นเอง แต่วันนี้ก็พอสมควรนะกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ